เขาบอกเขามาจอดรับรอพี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย กูบอกว่าโอเคครับ ผมขอไม่ไปละกัน รู้ไหมเครื่องบินนั่นจะพากูไปไหน จะพากูไปอเมริกา จะไปจับมือกับทรัมป์
ก่อนจะไปรับชมคลิปเรามีช่องแนะนำดีๆมาฝากเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับฟรีไฟแนวไฮไลท์และสนุกสนานเฮฮาฝากไปติดตามกดไลค์ด้วยนะ ส่วนใครที่อยากขึ้นช่องแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Crazy Shit แล้ว คอมเมนต์มาได้นะรักคนดูจุ๊บๆไปชมคลิปได้เลย Crazy Shit
พี่กลับมาแล้วนะครับ ตอนแรกมีเครื่องบินมาจอดหน้าบ้านพี่ คือมีคนเรียกโทรหาแบบโทรหาเครื่องบินน่ะ เครื่องบินส่วนตัวที่พี่แบบซื้อไว้อ่ะ มีคนโทรหาปุ๊บเขาบอกเขามาจอดรับรอพี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย หน้าประตู พี่คิดอยู่ในใจว่ากูจะไปดีหรือว่ากูไม่ไปดีมาคิดดู กูบอกว่าโอเคครับ ผมขอไม่ไปละกัน รู้ไหมเครื่องบินนั่นจะพากูไปไหน จะพากูไปอเมริกา จะไปจับมือกับทรัมป์ที่กูบอกไม่ไปครับ ผมไม่ไปแล้วครับ คือเดี๋ยวต้อง stream ให้เด็กๆน้องๆหนูดูไง เพราะไม่งั้นเด็กๆน้องๆหนูๆจะเสียใจร้องไห้ มีคนแค่มาทักกูแบบมาทักกูเฉยๆอะบอกพี่ศรรามครับ พี่ศรรามจะมาไหมครับวันนี้ กูเลยแบบโอเคครับ งั้นเดี๋ยวกูไม่ไปนะ กูไม่ขอขึ้นเครื่องบิน ไปคนเดียวเลยทำไมกูมาคันตัวไป เฮียคันตัวกูจังวะไอ้สัส คันตัวชิบหายเลยโอ้คันไปหมดเลยว่ะ เฮียเป็นอะไรวะเนี่ย กูเป็นอะไรนี่ โอ้ ไอ้กูคันจริงอะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันยิ่งพูดยิ่งคันวะ เฮีย โอเคนะครับเด็กๆไม่ต้องร้องไห้ครับ ไม่ต้องร้องไห้ กูขอครับ กูขออย่างเดียวกูมาแล้ว แต่ว่าขออย่างเดียวคือห้ามร้องไห้ เฮียเด็กๆเขาคิดถึงครูจัดเลยเขาร้องไห้ให้กูอ่ะมันคิดดูเอา คิดถึงกูขนาดไหนอ่ะงงมาตะฟักงงเฮียดูเอาละกันน่ะ เด็กๆเขารักกูจัดเลย
สวัสดีครับพี่ศรรามคนหล่อ
ขออย่างเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง ดูดิเด็กๆเขาคิดถึงกูจัดจนแบบ จะร้องไห้กันอยู่แล้วอะตอนเนี้ย ไม่ต้องร้องไห้นะพี่ขอครับพี่ขอไอ้ศรรามขอไม่ต้องร้องไห้ รอไอ้รามมาแล้วครับไอ้รามมาแล้วแป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูมาคันขนาด
แม่มึงขายหีปันสุกสุนีฮีไม่ล้างจากเพศยิวจากเพศยิวจากเพศยิว
ฮะ ไอ้อีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์หีปลาสุกแม่มึงอะไอ้เหี้ย เดนนรก
อีหน้าหมาชาติหมานรกลิงบาบูไม่มีใครคิดถึงหรอกอีหน้าหมา
ควาย อะไรครับไม่มีใครคิดถึงอะไรครับปัญญาอ่อนไอ้ควายมึงไปดูเด็กๆนะเขาร้องไห้กันตึมน้ำตาตกน้ำตาคอเบ้าอ่ะ
อีสุนีอินรกอีกระหรี่อีขายตัววันนั้นขายให้ลุง
ลุงอะไรครับลุงไหน ลุงไหน ถ้าไม่มีนะไอ้สัตว์กูแจ้งความจำคุกข้อหาไอ้
โดเนทเกม
นี่แม่งเลยยัดแม่ง
ผมรักพี่ศรรามที่สุดในจักรวาลถ้าพี่พูดดีดีแล้วจะมีคนหลงรักพี่เป็น
ครับ
1,000 เท้า
1,000 เท้าพ่อเมื่อครับ1,000 เท้า
ไก่ไก่ราม
เฮ้อ เชี่ยนี่เหลี่ยม ไอ้เหี้ยวัดแต่ คุย กูไม่ได้จับเกมมา10 วันนะ
เบาๆดิไอ้รามแม่กูจะนอน
คุยกูไม่ได้จับเกมมา10 วันนะยิงไม่โดนเลยคุย มือกูเป็นไรวะเนี่ยไม่ได้จับเกมมาตั้งนาน
ค่าอาหารหมาการทำความสะอาดได้อย่างรวดเดียวเลยค่ะเพราะเราเป็นตัวแทนจากภาครัฐและการเช่
แล้วมึงจะมาบอกกูหาโคตรพ่อมึงครับควายจากพัดรัดพ่อมึง
อาบน้ำบ้างให้เข้าสุนีถูหลังให้
ให้แม่ให้เมียมึงครับให้แม่มึงอีกกะลี่หีดำมันน่ะ ให้มันมาถูหลังให้กูหน่อย ไอ้ซัดเฮ้ยเอาขา
สวัสดีครับสุนีหน้าหีตายโหงตายหานะครับสถุนโง่ควายสุนีอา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 
เออดีเฮียมีแต่คนด่าแม่ตัวเองดีเนาะ
FC คุณพี่สุนีนะครับ
ศรรามครับสุนีพ่อมึงครับ เฮ้ยเกือบน็อกเกือบน็อกเกือบน็อกกูจะงับคุยเอ้ยมันนี่เล่นส้นตีนอะไรเนี่ย
ทำไมพี่ไม่อาบน้ำครับตัว
เฮีย โอ้เจอแต่ละอย่างฝั่งตรงข้ามโปเปล่าวะ เจ็ดแม่โปเปล่าวะคนดู ทำไมมันเห็นกูวิ่งมาด้วยอ่ะ
ถ้าพี่เล่น GTA น่าจะโนหนึ่ง
กูเนอหนึ่งของวงการอยู่แล้วครับโนหนึ่ง ไม่ได้ช่วยแต่อะไรเลยในทีมกูนี่
พวกมึงจะด่าแม่พี่เขาทำไมว่าอีสุนี
ทำไมทีมมึงโง่ขนาดนี้วะทีม ฮะมึงเล่นเกมเป็นกันเปล่าวะเนี่ยฮะ เลิกเกมทิ้งไปปะมึงอะ
จะด่าพี่เขาทำไมแม่เขาได้ยินจะเสียใจขนาดหนคาบ
ขอโทษครับพี่สอนราม
มึงฟังกู มึงอยากชนะมึงฟังกูกูนำทีมเอง
หิวนี่
กูจะสั่งแผนการฟังกู
พอดีหมอยกูเล่นผิดเส้นกูขอยืมผมกูมาติดได้ไหมวะไอราม
ออกซ้ายให้หมด ออกซ้าย 12 นาฬิกา ฟังกู 12นาฬิกากระโดดปากขวายกกำลังสองข้าลำพาย76 คุณหน้า
อะไรค่ะค่ะค่ะ
เป็นกำลังใจให้
เอาดิ
ตามกู
นะอีสุนีอีสุนี
ไม่ต้องพูดเยอะไอ้สัตว์
อยู่
ตามกูมาตามกูตามกูในทีม นะกู
FC สุนีเพื่อนเลิฟ
ไม่รู้ ขอ
ล่วง ถ้าไม่มีกูไม่รอดหรอก กูบอกแค่นี้แหละทีมร้อยหนึ่งปัง
โอ้ทีนี้ทำมาเป็น
ทำไมพี่ศรรามเล่นโหดจังครับกูขอสาป
ร้อยหนึ่ง
รอบเลย
แช่งขอให้สุนีตายหาตายโหง
โอ้ก็เห็นอยู่
พี่ศรรามอันดับหนึ่งของฟีฟายถ้าพี่เกิดเป็นคนเขาคงจะนับถือพี่มากเสียดายพี่เป็นได้แค่
ไปทีมมาช่วยกูดิสัตว์ เนี่ย ถ้ามึงตามกูมันไม่มีวันแพ้
โอ
มึงต้อบดิใครเป็นคนนำทีมที่เก่งที่สุดมึงตอบกูดิคนในทีมอะ
ย
ยอมรับว่าพี่ศร
มากกว่า
แอครอเลย
รามดีทุกอย่างครับยกเว้นสมอง
สมองกูไม่ดีตรงไหนครับถ้าสมองกูไม่ดีกูจะล่อซี่แม่มึงได้ไหมครับน้อง
ให้ยืมนะสุน
ตายซะไอ้เหี้ยี โง่ กูบอกแล้วถ้าทีมฟังกูมันไม่มีวันแพ้หรอกครับ ควาย เป็นไงอ่ะ กูบอกเลยครับอย่าให้กูนำทีม ถ้ากูนำทีมมันเหมือนอันดับหนึ่งนำอ่ะ
3 นิ้วเพื่อชาติ2 นิ้วเพื่อสุนี
2 นิ้วเพื่อหีแม่มึงไง ควายปากดีนี่อีซัด เฮ้ยเกมเป็นไรเนี่ย
ศรรามเท่ากับโง่
ร่วงหัวแตก โง่ชิบหายเลยขนาดจับปืนกด กระโดดมาปาขวาปาขวาเจอ ล่วง
ทำไมพวกมึงต้องด่าพี่ศรรามวะด่าแม่
ตาย หมด